มาแล้วครับ สายกรุงเทพครับ จัดสูงมาเลยฮะ สำหรับทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับ หลังจากหยุดไปนานนะฮะ คลิปนี้ก็จัดสายกรุงเทพมายาวเลยครับ นะฮะ โอ้
กดไลค์กดแชร์ไปเที่ยวสนุกไหม
พอ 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 โห จัดสูงทีเดียวครับผม เอา โอ้โห สุดยอด สวัสดีครับ สวัสดีทักทายยามค่ำครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ ไร้สังกัดดังซึ้งฮะ คลิปนี้ก็หลังจากทีมงานเมืองตะลุงผักสดปิดไปหลายวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 นะ วันนี้วันที่ 13 นะครับ ก็มาเริ่มลงกันแล้วครับ นะฮะ วันแรกนะครับ วันที่ 13 นะ ตอนเย็นนะครับ ทีมงานเริ่มลงผักกันแล้วของทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับ ตอนนี้เข้ามาสองคันเลยฮะนะครับ ก็พยายามที่จะไล่ลงนะครับ ให้ทันลูกค้าได้เลือกซื้อนะครับ ครับ
ไปเที่ยวไหนมาถาม
ครับ
เอาเคสสองรอบแล้ว
ฮะ บรรยากาศยามเย็นครับผม ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ ทีมงานเมืองตะลุงผักสดกำลังไล่ลงผักกันอยู่นะฮะ ครับ ดูบรรยากาศกันไปครับ หลังจากที่หยุดมาหลายวันนะ วันนี้ของน่าจะยังไม่ครบดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นบางอย่างที่เราจะได้จัดมาขายก่อนนะ ถ้าของทางด้านสายกรุงเทพนะ เมื่อเช้าเนี่ยรถสายโคราชนะ เข้ามาลงหนึ่งคันแล้วนะฮะ ของก็หมดเกลี้ยงนะครับ สายกรุงเทพยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้เข้าแค่สายโคราชนะฮะ โคราชวันนี้สองนะ มาแต่เช้าคันหนึ่งนะครับ แล้วก็สายเสิงสางหนึ่งคันนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือสายกรุงเทพแล้วก็เพชรบูรณ์นะ หล่มสัก อุบลนะครับ รอบเย็นนี้มาพร้อมเพรียงกันเลยครับ สำหรับทีมงานเมืองตะลุงผักสด ว่าปกติแล้วนี่ หยุดหลายวันนี่คงจะหายไปหลายคน แต่วันนี้เมืองตะลุงผักสดนี่มาพร้อมนะฮะ มาพร้อมเลย เฮ้ย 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 เอาไปผ่าเลย อันไหนแตกไหม ถ้าแตกเอาไปผ่า เอาไว้ก็ผ่าเลยทำแต่ง นี่ไอ เสร็จไปแล้วครับ หนึ่งคัน อีกคันหนึ่งรอแล้วนะ สายอีกคันหนึ่งรอเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย เอาต้องเข็นขึ้นไปด้านบนไหมฮะ
ลูกชิ้นครับ
เอาไปด้านบนไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้มีอะไรเอาขึ้นไปก่อนไหมเนี่ย อ่ะ อีกหนึ่งคันครับ สำหรับคันนี้ครับ ดู โบกรถตอนถอยด้วยนะนาย ตอนถอยอ่ะ ระวังหน่อย กักรถหน่อย กักรถหน่อย เข้ามาอีกหนึ่งคันครับ สำหรับคันนี้สายไหน เนี่ยฮะ ถอยหลังมาวะ จะเดินหน้าไปทำไม คันที่ 3 ฮะ คันที่ 4 นะ โน่น คันหนึ่งสายกรุงเทพฯ นี่เข้ามาแล้วครับ